เคยฝันถึงเลขไหมเคย เคยฝัน เคยฝันว่าหวยออกอันนี้อะไรเงี้ย อันยองฮาเซโย <laughs> ดีครับเจ๊โห เรียกเจ๊เลยโห ติดลบสิบคะแนน บอกให้เรียกน้องหน้า พรุ่งนี้เราจะรวยไปด้วยกันนะคะทุกคน เตรียมเลยเศรษฐีหน้าใหม่ ไอดอลวงประจำภาคเหนือชื่อดัง เป็นเศรษฐีในพริบตา ใบมาหน่อยอุ้ยตอนนี้น้ำที่น่าซื้อมามันมีเลขเนี่ยศูนย์แปดสี่ทุกคน <laughs> สามตัวท้าย พูดลอยๆไงอย่าเชื่อมากนะ เพราะว่าซื้อมากเดี๋ยวเลขเคลื่อน เคยฝันถึงเลขไหมเคย เคยฝัน เคยฝันว่าหวยออกอันนี้อะไรเงี้ย แต่ก็ซื้อตามก็ไม่ถูก ไม่รู้จะฝันทำไม ฝันให้ดีใจเล่นว่าเฮ้ยฉันจะเป็นเศรษฐีแล้วอะไรเงี้ย ฝันเห็นนีน่าทำไงดีคะทำบุญ <laughs> เฮ้ยฝันเห็นนีน่าเขาว่าจะโชคดี ฝันเห็นงูเขาบอกจะเจอเนื้อคู่ฝันมาเป็นสิบรอบแล้วไหนเนื้อคู่ นี่ไงเนื้อคุณเนื้อคู่ตามร้านอาหาร น่าก็ฝันช่วงช่วงก่อนๆอ่ะ ฝันว่าแบบงูเข้าบ้านเงี้ย อืม ล่าสุดนี้ก็ฝันฝันว่างูเข้าบ้านก็ไม่เห็นมีเลยเนื้อคู่ วายพวกคนโสดจ้า คนไม่โสด จ้า ดีใจด้วยเนาะ